สัปดาห์นี้นะคะเป็นภาคสองนะคะของเรื่องการวางใจพระเจ้า สัปดาห์ที่แล้วหญิงพูดไปในสองหัวข้อนะคะ ก็คือเราถ้าอยากจะเรียนรู้ที่จะวางใจพระเจ้า เราก็จะต้องเลิกที่จะพึ่งพาตัวของเราเองนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ใช้ความสามารถอะไรเลย แต่เรากำลังพูดถึงข้อพระคัมภีร์ที่ว่าเราไม่ โอหัง แล้วก็พึงพอใจกับว่าฉันเป็นคนเก่ง ยกย่องตัวเอง แล้วก็พึ่งพาสติปัญญาความรอบรู้ที่เรามีแบบจำกัด แต่เรานึกว่าเราฉลาดเหลือเกิน พระคัมภีร์สอนเราว่าให้เรานั้นได้ไม่วางใจในสติปัญญาของตัวเราเอง แต่ให้รับรู้พระเจ้าในทุกหนทางนะคะ และเราก็ได้พูดกันด้วยนะคะว่า พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้นล้ำลึกมากๆ นั่นอยู่ในประการที่หนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าพระปัญญาของพระเจ้าล้ำลึกมาก และเราเลือกที่จะพึ่งพาพระองค์ เรามีอนาคตที่ไปได้ไกลกว่านั้น เนื่องจากว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่วางแผนอนาคตให้กับเรา ถ้าเราอยากจะให้แผนของพระองค์บรรลุผล เราก็ควรจะพึ่งพาวิธีของพระองค์ เราควรที่จะพึ่งพาสติปัญญาจากพระองค์ และขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ห่วงเลย ถ้าเราอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระองค์ พระองค์ทรงโปรดประทานให้อย่างแน่นอน นั่นเป็นพระสัญญาที่พระองค์ประทานให้ ต่อมาในประการที่สองนะคะ ที่เราบอกกันไปก็คือ มีอะไรให้เราเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนกันนะคะ ได้บอกเอาไว้แล้วว่าให้เราได้รับรู้พระองค์ในทุกหนทาง เพราะเมื่อเรารับรู้พระองค์ เรียกหาพระองค์ พึ่งพาพระองค์ พระองค์จะเป็นผู้ที่ทำให้วิถีของเราราบรื่น หนทางที่มันขรุขระมันจะราบรื่นขึ้น ถ้าเราเลือกที่จะพึ่งในพระองค์ก่อน และขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่าในหนังสือสดุดี กษัตริย์ดาวิดก็ได้บอกเอาไว้ด้วยว่าทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นและเวลาเที่ยง ข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ ถ้ามีความเสียอกเสียใจ ถ้าไม่มีความทุกข์ใจบอกกับพระเจ้า และพระสัญญาของพระองค์บอกว่า และพระองค์จะทรงฟังเสียงของข้าพเจ้ากษัตริย์ดาวิดมั่นใจ เขารู้จักพระเจ้าดีว่าถ้าเขาร้องทูลกับพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงโปรดฟัง เหมือนกันนะคะ เมื่อเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เรารู้ว่าถ้าเราเลือกที่จะเข้าหาพระองค์ก่อน ไม่ใช่หามนุษย์ก่อน พระองค์ทรงโปรดฟัง และพระองค์ทรงตอบเรา และแน่นอน ถ้าเป็นคำตอบที่มาจากพระองค์ เป็นคำแนะนำที่มาจากพระองค์ มันจะไม่แฝงความสีเทาๆ และมันก็จะไม่เอาความเศร้าเสียใจเข้ามาด้วย ประการถัดมาวันนี้เราจะเน้นก่อนเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องหลีกหนีเสียจากความชั่ว ถ้าเราอยากวางใจพระเจ้าได้ อยากวางใจพระเจ้าได้แบบสิ้นสุดใจ ตัวเราเองต้องเป็นคนที่หันออกจากความชั่วด้วย ดูในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบหกนะคะ เพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิดมาจากพระบิดา แต่เกิดมาจากโลก ดังนั้นนะคะ ตอนนี้เรารู้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านหูผ่านตาเราเข้ามา บางครั้งมันล่อลวงให้เราหลุดออกจากทางของพระองค์ สิ่งที่ทำให้เรา โหยหาปรารถนา หรือบางครั้งเป็นพระพรที่พระเจ้าให้มา แต่พอเราได้ไปแล้ว เรามีมุมมองกับมันแบบที่เปลี่ยนไป จากที่พระเจ้าขึ้นเงินเดือนให้เรา แล้วเราเองก็รู้สึกว่าเนี่ยดีใจจังเลยพระเจ้าอวยพระพรแล้วขึ้นเงินเดือนให้ แล้วพอทำไปพระเจ้าอวยพรเพิ่มอีก เราเริ่มรู้สึกโอกาสที่มันจะมีความคิดแวบเข้ามาคือเนี่ยเพราะฉันเก่งนะ เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยแบบดีมากเลย ดังนั้นเนี่ยฉันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับบำเหน็จได้รับรางวัลได้รับการเลื่อนขั้น แล้วก็เริ่มอาจจะกดคนอื่นลง เพราะว่าฉันมีความทะนงในลาภยศเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีตัณหาของตาเข้ามาอีก ตอนนี้เงินเดือนเพิ่มแล้ว ทีนี้แหละสุรุ่ยสุร่ายได้เต็มที่ เอาของไปอวดคนอื่นด้วย ดังนั้นบางครั้งนะคะ บางครั้งโลกนี้มันก็ฉวยโอกาสจากการที่เราได้รับพระพรจากพระเจ้า แล้วก็เข้ามากระซิบข้างหูเรา ทำให้เราหลุดออกนอกทางได้เหมือนกัน มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากว่า ถ้าเราอยากจะวางใจพระเจ้า เราต้องเป็นคนที่จับจ้องสายตาไปที่พระองค์ และคอยตระหนักตัวเองอยู่เสมอเลยว่า สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราได้ มันคือความรัก เป็นพระเมตตา เป็นพระกรุณา เป็นจากพระคุณของพระเจ้า พระองค์ประทานให้และเราถวายเกียรติแด่พระองค์ แล้วเราก็สามารถที่จะพึ่งพาขอสติปัญญาจากพระองค์เพิ่ม สติปัญญาในการที่เราจะจับจ่ายใช้สอย สติปัญญาในการอดออม สติปัญญาในการลงทุน สติปัญญาในการที่เราจะได้รับ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการทำงานเพิ่มมากขึ้น เราจะต้องเป็นคนที่คอย ตรวจสอบตัวเราเองอยู่เสมอนะคะ ให้เราดูด้วยกันนะคะใน สุภาษิตนะคะบทที่สามข้อเจ็ด วิธีที่จะทำให้เราไม่หลงลืมและ ยกเกียรติยกศักดิ์ศรีให้กับตัวเราเองก็คือการที่เราจะต้องคอย บอกกับตัวเองอยู่เสมอนะคะ จากในสุภาษิตบทที่สามข้อเจ็ดบอกว่าอย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย บางครั้งเราทำอะไรเรียบร้อยไปแล้ว แล้วเราก็เริ่ม พยองขึ้นมาเนี่ย ทำกับข้าวให้พี่ชันชิดกินเออ ฉันช่างเป็นภรรยาที่ล้ำเลิศเหลือเกิน จริงๆแล้วให้เขาชมดีกว่า นะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเค็มไปก็ได้ แล้วเขาก็ ปรารถนาดีเขาบอกอืมขอบใจขอบคุณนะเนี่ยช่วงนี้พี่ชันชิดไดเอทพอดีเลยกินแค่ครึ่งจานพอ แต่จริงๆแล้วทำแล้วเขาไม่สามารถทานได้ก็ไม่รู้ แต่เราก็ไปโอ้อวด หรือสติปัญญาในการเรียนนะคะ เราไปเรียนหนังสือพระเจ้าให้เราฉลาด แล้วเราก็ เริ่มไปกดขี่เพื่อน แล้วเราก็ไปบอกเพื่อนว่าเนี่ย อย่างเธอเนี่ยนะเนี่ยต้องอ่านหนังสือตั้งขนาดนี้กว่าจะสามารถทำข้อสอบได้ ดูอย่างฉันสิ เราเริ่มพยองขึ้น และบางครั้งนะคะ การที่เราได้รับพระพรมา และเราไม่คอยตรวจสอบตัวเราเองอยู่เสมอ โอกาสที่จะทำให้เราหลุดออกนอกทางของพระเจ้าก็มี อย่างเช่น เราอาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ ทำธุรกิจของเราและวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้ววันนั้นเกิดตัดสินใจทำวันเสาร์ แล้วเราก็เกิดคิดขึ้นมา โอ้โห พระเจ้าอวยพร มีเงินเยอะมากเลยในวันเสาร์ รายได้ดีมาก ถ้าอย่างนั้นวันอาทิตย์มันต้องรายได้ดีกว่านี้ ไม่ไปโบสถ์ดีกว่า ฉันรู้ว่าวันอาทิตย์เป็นวันทำเงิน และได้เงินเยอะมากเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามดู YouTube ทีหลังก็ได้ ฉันเอาเวลาไปทุ่มให้กับเงินก่อน โอกาสที่พระพรที่พระเจ้าให้มา มันจะถูกมารฉกฉวยโอกาส แล้วก็นำพาเราให้หลุดออกนอกทางก็มี ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องคอยตรึกตรองอยู่เสมอว่า สิ่งที่เราได้มา สิ่งที่เรามีอยู่ เป็นเพราะพระพรจากพระเจ้า และเราจะไม่หลงลืมแหล่งแห่งพระพร ในสุภาษิตบทที่สามข้อเจ็ดบอกว่า อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย ดังนั้นไม่เพียงแค่เรา อย่าไปหลงตัวเองว่าฉลาด แต่เราต้องยำเกรงพระเจ้าด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาเลยคือหันจากความชั่วร้าย ความชั่วร้ายในบางครั้งอาจจะไม่ใช่ว่าเราไปฆ่าคน หรือว่าเราไปทำผิดกฎหมายเท่านั้น การที่เราเลือกสิ่งอื่นใดเหนือจากพระเจ้า แล้วเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนรูปเคารพขึ้นมา ก็กลายเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายได้ อย่างเช่น สมมุติว่าหญิงบอกกับพี่ชันชิต พี่ชันชิตรักหญิงมากเลย แล้วหญิงบอกว่าพี่ชันชิตวันอาทิตย์นี้หญิงไม่อยากไปโบสถ์ แล้วหญิงอยากจะไปเที่ยว แล้วเขาแบบอยากเอาใจภรรยา ก็เลยบอกพระเจ้าว่าอาทิตย์นี้ลูกปิดโบสถ์นะ เพื่อที่จะไม่ให้ครอบครัวแตก เพื่อที่จะดูแลและทำให้ภรรยามีความสุข แต่นั่นคือความชั่วร้าย เพราะว่าเขาเลือกที่จะทิ้งพระเจ้า แล้วก็เลือกละทิ้งหน้าที่การงานของเขาที่พระเจ้าทรงเรียก เพื่อมาเอาใจคนหนึ่งที่จะดึงเขาออกจากทางของพระเจ้า อันนั้นก็ไม่ถูกต้องด้วยนะคะ ดังนั้นเราต้องคอยประเมินตัวเองให้ถูกต้องด้วยว่า อะไรที่เราได้รับมาจากพระเจ้า และเราควรจะบริหารมันยังไง บางครั้งนะคะ เราเองใช้ชีวิตโดยการที่พระเจ้าอยากให้เราได้รับสิ่งดีๆแล้ว แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาฉุดรั้งเราออกไป ให้เราพ้นจากทางของพระองค์ ดูในสองทิโมธีนะคะ สองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบสอง ดังนั้นท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาของคนหนุ่มและจงใฝ่ในทางธรรมในความเชื่อความรักและสันติสุขร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ เราจำเป็นที่จะต้องหันออกจากทางที่ไม่ดีแต่แค่หันออกและนั่งตาลอยไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีประโยชน์ แทนที่พี่ชาญชิตจะตัดสินใจปิดโบสถ์วันอาทิตย์นี้เพื่อพาหญิงแค่ไปเดินเที่ยวตลาดนัด ลากหญิงกลับเข้าไป อธิษฐานเผื่อชวนกลับเข้าฝักใฝ่ในทางธรรมหาทางที่จะดึงให้อีกคนนึงหรือว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามปรนเปรอหรือเอาอกเอาใจดึงให้กลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าให้มันสอดคล้องกับที่พระวจนะสอนเอาไว้ด้วยถ้าเราอยากจะวางใจพระเจ้าได้เราต้องเลือกพระองค์ก่อนการเลือกพระองค์ก่อนแปลว่าเราต้องหลีกหนีเสียจากสิ่งที่ดึงเราออกจากพระองค์สิ่งที่ดึงเราออกจากพระองค์ก็คือความชั่ว อะไรที่มันดึงเราออกจากพระเจ้ายังไงมันก็ชั่วอยู่ดี ชั่วมากชั่วน้อยสำหรับพระเจ้าคือมันผิดทั้งนั้นนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเรา หลีกหนีเสียจากสิ่งที่มันเป็นราคะตัณหาสิ่งที่มันเป็นความทะนงในลาภยศสิ่งที่มันเป็นตัณหาของตาตัณหาของอ่าเนื้อหนัง พระเจ้าทรงสัญญาเอาไว้นะคะว่าพระองค์จะอวยพรเรา ในสุภาษิตบทที่สามข้อแปดนะคะเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเมื่อเรา เลือกดำเนินตามทางของพระองค์ การกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้าและเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตน เมื่อเราไม่วางใจ ในสติปัญญาไม่คิดว่าตัวเองฉลาดหันหนีเสียจากความชั่วร้ายรับรู้พระเจ้าในทุกหนทางเมื่อเราทำเช่นนั้นข้อแปดบอกเลยว่า เราจะ ได้รับการอวยพระพรอย่างมากเพราะว่าการกระทำก็คือการเลือกเชื่อพระเจ้าเลือกที่จะวางใจพระองค์เป็นอันดับแรกจะทำให้เรามีความชุ่มเนื้อเป็นที่ฉ่ำกระดูก ถ้าพูดในทางการแพทย์นะคะเวลาที่เราเริ่มผิวแห้งใช่ไหมคะเริ่มขาดน้ำสุขภาพเราเริ่มไม่ดีเล็บจะเริ่มเปราะตาจะเริ่ม แสบผมจะเริ่มร่วงฟันจะเริ่มกร่อนเพราะว่าเราขาดความชุ่มชื้นกระดูกถ้ายิ่งขาดความชุ่มชื้นมันจะเริ่มพรุนมันจะเริ่มแตกง่าย ขอบคุณพระเจ้าถ้าเราหันเข้าหาพระองค์ถ้าเราเลือกพระองค์ก่อนถ้าเรารับรู้พระองค์ในทุกหนทางและเราหันออกจากความชั่วร้ายมุ่งหน้าไปหาพระองค์และรับรู้ว่าพระพรที่มามาจากพระองค์และอย่าปล่อยให้ ความหลงระเริงในพระพรนั้นดึงเราออกจากพระองค์พระองค์สัญญาว่าจะทำให้สุขภาพเราดี การวางใจพระเจ้าและการหันออกจากสิ่งไม่ดี เรามีพระพรตามมาคือสุขภาพสุขภาพที่ดีมากๆประการที่สี่นะคะ เราพูดหนึ่ง สอง สามไปแล้วนะ ประการที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเราอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง ประการที่สองคือหากมีปัญหาให้ร้องทูลต่อพระเจ้า ประการที่สามให้เราหันหนีเสียจากความชั่วร้าย ประการที่สี่ให้เราวางพระเจ้าไว้เป็นอันดับหนึ่งในชีวิต มันเป็นเรื่องง่ายนะคะที่เราจะให้ตัวเองเป็นอันดับแรก เหนือสิ่งอื่นใด เพราะว่าอะไรคะ มันเป็นธรรมชาติของคน ตื่นขึ้นมาฉันหิว ฉันยังง่วง ฉันนู่น ฉันนี่ ฉันไม่อยากไป ฉันหงุดหงิด มันเป็นเรื่องง่ายเลยที่เราจะมีอะไรแล้วนึกถึงตัวเราเองก่อน เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่คนทั่วโลกเขาเป็นกันอยู่แล้ว วันนี้ฉันไม่อยากไป ฉันเบื่อ ฉันต้องการความช่วยเหลือ มันมีอะไรก็คือฉัน ฉัน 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 ถ้าเราจะหยุด จากการที่เราให้ตัวเองเป็นอันดับแรก แล้วหันเข้าหาพระเจ้าก่อน เราจะได้รับความช่วยเหลือ เราจะได้รับการปลอบโยนใจ เราจะได้รับสติปัญญา เราจะได้รับพระพรนานาประการ เมื่อเราพึ่งพาในพระเจ้า อารมณ์ต่างๆ มันจะไม่สามารถเข้ามาครอบงำชีวิตของเราได้มาก ยกตัวอย่าง ถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วแบบ เมื่อคืนนอนหลับไม่ดีเลย หายใจไม่ค่อยได้ ตื่นขึ้นมาแล้วหงุดหงิด แต่เราเลือกพระเจ้าเป็นอันดับแรก อธิษฐานกับพระองค์ คุยกับพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ วันนี้เป็นวันที่พระองค์สร้างไว้ ลูกจะชื่นชมยินดีในวันนี้ เปิดเพลงนมัสการร้องเพลงก่อนเลย ไม่ได้สนว่าตัวเองเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยดี หงุดหงิดตื่นขึ้นมา โอ๊ยแสบตาปวดหัว ไม่ สำหรับตัวเราเหรอ วางไว้ก่อน เลือกพระเจ้าก่อน สรรเสริญพระองค์ก่อน อธิษฐานมอบวันนี้ให้กับพระองค์ก่อน อธิษฐานเผื่อคนในครอบครัวก่อน คุณจะได้รับพระพรอย่างมาก นั่นคือการวางใจในพระเจ้า เรากำลังพูดกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราจะวางใจพระเจ้าได้ยังไงใช่ไหมคะ ดังนั้นวิธีการวางใจคือให้พระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่ง เราอย่าเลือกแค่ว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันต้องการอะไร ในสุภาษิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ บทที่สามเหมือนเดิมเลยเราเรียงลงมาอยู่นะคะ ข้อเก้าและข้อสิบนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเป็นอันดับแรก อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือผ่านทางทรัพย์สินของเรา จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตน และด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้า แล้วยุ้งของเจ้าจะเต็มด้วยความอุดม และบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่น เมื่อเราพูดถึงการวางใจในพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่คนอยากจะอธิษฐานและวางใจในพระเจ้าอันดับแรกเลย คือเรื่องเงิน คนส่วนมากถ้าถามว่าขอพรจากพระเจ้า ถ้าขอได้ข้อหนึ่งคืออะไร ถ้าขอได้ข้อเดียว ส่วนใหญ่จะขอเรื่องเงินก่อน เพราะมั่นใจว่าเงินจะแก้ปัญหาได้ สุขภาพไม่ดีเหรอ ถ้าฉันเงินเยอะฉันหาหมอได้ ถ้าเกิดว่าฉันมีครอบครัวที่กำลังหิวอยู่ ถ้ามีเงินฉันก็จะได้ สิ่งที่ฉันโหยหา สิ่งที่ฉันอยากได้จากคนอื่นๆที่เขามี ฉันเองสามารถตอบปัญหาเหล่านั้น แก้ปัญหาเหล่านั้นได้ด้วยเงิน ดังนั้นเขาก็อยากที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้าในเรื่องการเงิน แต่เขาถวายเกียรติพระเจ้าด้วยเรื่องเงินหรือเปล่า บางคนบอกว่าก็ให้เวลาแล้วไง ให้เวลากับพระเจ้าก็นมัสการสรรเสริญแล้ว บางทีมันเหมือนกับ อ่า เหมือนพ่อคนหนึ่ง ถ้าอยากจะให้ลูกรัก แต่พ่อไม่เคยให้เวลาเลย มาถึงก็โยนของเล่นให้แล้วออกไป โยนของเล่นให้แล้วออกไป และคาดหวังว่าลูกจะใช้เวลากับพ่อด้วย มันก็ดูจะไม่ค่อยคุ้ม ไม่ค่อย ไม่ค่อย อ่า ยุติธรรม กับกันและกัน ดังนั้นเนี่ย เราต้องการที่จะวางใจพระเจ้าในเรื่องเงิน แต่พระเจ้าวางใจเราได้ไหมในเรื่องเงิน เราอยากวางใจพระเจ้าในเรื่องสุขภาพที่ดี และพระเจ้าวางใจเราได้ไหมว่าเราจะเลือกดำเนินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องจากพระองค์ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดี พระคัมภีร์เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีได้ ถ้าเราไม่พึ่งพาความรอบรู้ตัวเอง แต่ถ้าเราตัดสินใจว่ายังไงเราก็จะพึ่งพาความรอบรู้ของเราเอง และเราก็บอกว่าพระเจ้า เนี่ยลูกทำงานหนักลูกเก่งมากเลย ลูกได้เงินมาก แต่ว่าไม่อยากป่วยเลยเนี่ย ไม่สบายตลอดเวลาเลย เราวางใจพระเจ้าในเรื่องของการ ทำตามพระวจนะของพระองค์ได้ไหม พระองค์บอกให้เราวางใจพระองค์ ให้เราละความกระวนกระวาย ให้เราเลือกที่จะให้อภัยคนอื่น ให้เราอดทนนานๆกระทำคุณให้ ให้เราทำตามหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม เรากล้าทำตามที่พระองค์บอกไหม ถ้าเราทำตามที่พระองค์บอก ทำตามเงื่อนไขของพระองค์ สุขภาพเราก็ดี และแน่นอน สิ่งที่จะนำสุขภาพที่ดีมาให้กับเราอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราเลือกใช้คำพูด การเลือกใช้คำพูดที่ดีนะคะ ถ้อยคำที่แช่มชื่น มันจะเป็นเหมือนรวงผึ้ง มันจะสามารถนำสุขภาพที่ดีมาให้ ไม่เพียงแค่ถ้อยคำที่ดีที่เรามีให้กับคนอื่นๆเท่านั้น เราต้องพูดดีให้กับตัวเราเองด้วย หญิงเป็นคนหนึ่งที่เคยผิดมา หลายครั้งนะคะ กับการตำหนิตัวเอง พระเจ้าโอ้ยนี่ลูกอ้วนจะไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้พระเจ้าลูกแบบ ปากลูกมันยิ้มไม่ค่อยสวยเลย พระเจ้าช่วงนี้แบบดูผมมันจะบางลง ไม่ชอบเลยอ่ะ ทำไมนิ้วเป็นอย่างนี้ อ่ะเล็บหักอีกแล้ว ตำหนิแต่ตัวเอง ถ้อยคำไม่ได้นำเอาสุขภาพที่ดีให้กับตัวเราเองเลย ไม่ได้ชื่นชมกับสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย สิ่งที่พระเจ้ารักเลย ลองนึกดูนะคะ ถ้าเกิดว่า พี่นกเลือก ชุดชาเนี่ยมาอย่างดีเลยสวยงามมากเลย แล้วมีคนมาถึงแล้วก็ตำหนิ ว่าเรื่องสีเรื่องอะไร เจ้าของก็คงรู้สึก แอบเสียดแทงในหัวใจเล็กๆเหมือนกัน เหมือนกับตัวเรานะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็ เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงรัก แล้วพระองค์ทอดพระเนตรมา แล้วพระองค์มีความสุข พระองค์ใส่พระทัยนั่งนับผมทีละเส้นทีละเส้นของเรา หวีปุ๊บล่วงไปกี่เส้นพระองค์รู้อีก พระองค์รักขนาดนั้น ระหว่างที่เรานอนหลับอยู่ พระองค์ก็ทรงปกป้องอยู่เคียงข้าง ในยามที่เราตื่นพระองค์ก็อยู่ด้วย แต่เราตื่นขึ้นมาและเราว่าของขวัญชิ้นนี้ เราตำหนิเหลือเกินว่ามันก็ไม่ดี มันอย่างนั้น มันอย่างนี้ ดูสิเนี่ยท้องแขนเริ่มห้อยย้อยแล้วเนี่ย เริ่มเปื่อย <laughs> เราเริ่มว่าตัวเราเองไปเรื่อยๆ พระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะอวยพระพรอะไรได้มากนัก เพราะว่าปากของเราไม่ได้นำสุขภาพที่ดีเข้ามา ดังนั้นถ้าเราอยากที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยได้รับ สิ่งดีๆนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกให้เกียรติพระเจ้า ให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรก ถ้าพระเจ้าบอกให้เราทำอะไร เราเลือกทำก่อน ถ้าเราเลือกทำตามแบบของเรา เราไม่ควรที่จะคาดหวังว่าพระเจ้าต้องทำตามคำของพระองค์ พระองค์มีแผนอนาคตให้กับเรา แต่พระองค์มีเส้นทางที่จะให้ไป ถ้าเราเลือกถูกเส้นทาง ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ดำเนินตามพระวจนะของพระองค์ ต้านต่อกระแสของโลกนี้ เราจะมีโอกาสมีประสบการณ์กับพระวจนะของพระเจ้าและพระพรของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นจะเสริมสร้างการกล้าที่จะเชื่อและวางใจพระองค์มากยิ่งขึ้น หลายครั้งคนบอกว่าอยากจะอยู่ในยุคสมัยก่อนนะคะ อยากจะไปแบบยืนปรากฏในอยู่ในยุคที่โมเสสพาคนออกมาจากอียิปต์นะ ได้ผ่านทะเลแดงมานะ ได้เดินผ่านนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วไม่ต้องรอให้มันยากขนาดนั้น อันนั้นน่ะยากไป หลายคนทำไม่ได้หรอก หญิงคนหนึ่งอะไม่ได้ ให้ไปเดินกลางแดดกลางทรายขนาดนั้น ทำไม่ได้แน่ๆ อันที่ง่ายกว่านั้นที่พระเจ้าบอกเอาไว้ คือให้เราเดินในความรัก ให้เราวางใจในพระองค์ ให้เราละความกระวนกระวาย ให้เราได้เชื่อฟังเสียงของพระองค์ ให้เราได้กล่าวถ้อยคำที่ดีที่เป็นคุณอยู่เสมอ ให้เราวางใจให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรกในทุกหนทางของเรา รับรู้พระองค์อยู่เสมอ แค่นั้น มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และเป็นเรื่องที่เราทุกคนยังต้องพัฒนา แต่เมื่อเราพัฒนาไปด้วยกัน และเราเชื่อและวางใจพระองค์ไปด้วยกัน พระองค์จะสำแดงพระองค์อย่างมากมายในชีวิตของเรา การทรงนำในชีวิตจะชัดเจนขึ้น การที่เราจะไปที่ไหน และพระพรอยู่ทุกหนทุกแห่ง มันจะมากขึ้น สันติสุขที่เกินความเข้าใจ จะเริ่มเทเข้ามาในชีวิตของเราแบบที่เรางงว่า อืม สภาพอย่างนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันไม่สามารถหัวเราะได้ แต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไมมันถึงยังยิ้มได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่หนักหนาสาหัสเลย ฉันรู้ว่าฉันผ่านพ้นไปได้แบบง่ายๆเลยอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร นั่นก็คือสันติสุขที่เกินความเข้าใจ เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณเชื่อและวางใจในพระองค์ คุณรับรู้ในพระองค์ คุณไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง คุณหันหนีเสียจากความชั่วร้าย คุณให้พระองค์มาเป็นอันดับแรกในชีวิต เมื่อทำเช่นนั้น คุณจะไม่พลาดจากประสบการณ์ที่มีกับพระองค์เลย และเมื่อคุณมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้น ทีนี้การเชื่อและวางใจในก้าวใหญ่ๆ ในเรื่องที่มันหนักๆกว่านี้ มันก็จะยิ่งเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ และหญิงเชื่อนะคะว่าเมื่อพระเจ้าอวยพรใครก็แล้วแต่ เหมือนกับที่พระองค์บอกกับอับราฮัม พระองค์อวยพรอับราฮัมเพื่อให้เป็นพรกับคนอีกมากมาย หญิงเชื่อว่าเมื่อพระเจ้าอวยพรเราซึ่งเป็นลูกของพระองค์ พระองค์ไม่ได้มีแผนแค่ให้เราได้รับสิ่งดีเท่านั้น แต่พระองค์ต้องการให้เราได้มีส่วนในการเป็นพรให้กับคนอื่นๆด้วย เมื่อเราได้รับมาโอกาสที่เราจะแบ่งปันออกไปก็มี โอกาสที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นก็มี ทำในนามของพระองค์ เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้ประกาศถึงความดี ความรักพระเมตตาของพระองค์ให้คนได้รับรู้ ดังนั้นเชื่อพระเจ้ามีแต่ได้กับได้ วางใจพระองค์มีแต่ได้กับได้ การวางใจพระองค์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่ามันต้องมีก้าวแรก ก้าวที่เราจะต้องทำตามอย่างที่บอกเอาไว้นะคะ ข้อหนึ่ง อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง ข้อสอง พูดเองแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> วางใจพระเจ้าใน ถ้ามีปัญหาร้องหาพระเจ้านะคะ ข้อสาม หนีเสียออกจากความชั่วร้าย ข้อสี่ คือให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรกในชีวิต ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ไว้ต่อสัปดาห์หน้านะคะ ให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่มาจากพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงสอนให้เราได้เรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะเลือกไว้วางใจในพระองค์ได้ พึ่งพาพระองค์ได้อยู่เสมอ เพราะว่าแผนที่ดีและอนาคตที่เป็นเลิศมาจากพระองค์ และพระองค์ไม่ได้เพียงแค่วางแผนให้ แต่พระองค์ทรงนำทุกก้าวย่างไป และพระองค์เดินเคียงข้างเราไปด้วย พระพรและความสำเร็จทุกประการที่เราได้รับมาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดสอนให้เราได้ตั้งมั่นและสายตาของเราไม่วอกแวก เราสามารถที่จะก้าวไปกับพระองค์อย่างมั่นคง และไม่ให้พระพรที่มาจากพระองค์มันล่อลวงเราให้หลุดออกไปนอกทาง เป็นเพราะว่าเราฟังเสียงของโลก ฟังเสียงของมาร ขอพระองค์ทรงโปรดให้หูของเราไวต่อการทรงนำจากพระองค์ เราคือแกะของพระองค์และเราจะไม่หลงออกจากทางของพระองค์เลย ขอบคุณที่พระองค์สอนให้เราได้ให้พระองค์มาเป็นอันดับแรกในชีวิต ให้เราได้มอบเวลาที่เรามีให้กับพระองค์ รับรู้ถึงพระองค์ มอบวันของเราให้กับพระองค์ รักษาถ้อยคำของเราให้ดี และให้เราได้เรียนรู้ที่จะดำเนินตามทุกอย่างที่พระองค์สอนเอาไว้ แม้ว่าบางอย่างอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคย อาจจะไม่ใช่นิสัยดั้งเดิมของเรา แต่ขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยเราในการเติบโตมากขึ้น พัฒนามากยิ่งขึ้น และลูกเชื่อว่าพี่น้องของเราทุกๆคนจะมีพระพรอย่างมากมาย และเขาได้รับพรอย่างมากตรงนี้ เพื่อที่จะมีส่วนในการเป็นพรออกไปด้วยเช่นเดียวกัน ลูกขอให้แต่ละท่านได้มีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นในทุกๆวัน และเป็นประสบการณ์ที่ชีวิตของเขาเต็มล้นไปด้วยสันติสุขที่เกินความเข้าใจ เขาถูกแวดล้อมเอาไว้ด้วยความรัก สติปัญญาของเขาจะบริบูรณ์อยู่เสมอ การทรงนำในชีวิตของเขานั้นจะมั่นคงและชัดเจน ทุกก้าวย่างของเขานั้นจะเต็มไปด้วยความรักและพระพร พระคุณของพระองค์จะคอยติดตามชีวิตของเขาไปอยู่เสมอ และเขาจะได้มีส่วนในการเป็นภาชนะของพระองค์ นำพาเอาทุกความดีของพระองค์ออกไปแบ่งปัน ไปแตะต้องไปช่วยเหลือคนอีกมากมาย และลูกรู้ว่าเมื่อเขาได้มีส่วนในการ แบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ออกไปแล้ว เขาก็จะได้รับการอวยพระพรอย่างมากมายกลับเข้ามาอีก ลูกขอบคุณพระองค์ และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ